พยากรณ์ปากแจ๋ว Weekly รายสัปดาห์ 8-14 มิถุนายน 2568 ใครเกิดราศีไหนอยู่คอมเมนต์ด้านล่าง ฟังไว้จะรอดหรือจะร่วง ราศีเมษ สัปดาห์นี้พลังงานจากดาวงูเขียวพันต้นกล้วยทำให้งานที่ไม่เคยเสร็จอาจยังไม่เสร็จเหมือนเดิม แต่จะมีคนมาดันมาจิกให้รีบๆทำ การเงินมีเรื่องให้จ่ายแบบไม่ได้อยากจ่ายเช่นซ่อมของที่พังเพราะความซุ่มซ่ามตัวเอง ความรักคนโสดเหมือนแม่เหล็กดูดคนแปลกๆ ส่วนคนมีคู่ก็แปลกไม่แพ้กัน สรุปพลังมาแต่ยังมั่วใจเย็นไว้ก่อน ราศีพฤษภทำเองทุกอย่างเหมือนเกิดมาเพื่อแบกจักรวาลงานหนักแต่ไม่มีใครเห็นหัว การเงินมีเข้ามานะแต่ก็ละลายเหมือนโดนสาปความรักช่วงนี้เหมือนอยู่ห้องเย็น ยืนคุยกับใครก็เงียบเหมือนคุยกับสากกระเบือ สรุปเหนื่อยแต่ยังไม่ตายอยู่ต่อเพื่อวันจ่าย ราศีเมถุน พูดเก่งจนคนอื่นอยากเอากาวตราช้างอุดปากแต่ก็ได้ผลดีในงานที่ต้องใช้คำพูด การเงินหมดกับญาติหรือคนใกล้ตัวแบบน้ำตาตกใน ความรักเหมือนดูซีรีส์ที่ไม่มีซับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง สรุปพูดเก่งจนเกือบซวยแต่ก็รอดได้แบบเฉียดเฉียดราศีกรกฎ ระบบงานพังเหมือนวินโดว์ค้างต้องรีเซ็ตใหม่ทั้งดุน การเงินจ่ายกับของที่พังเพราะกรรมเก่า ความรักระวังคนเก่าจะกลับมาทำเหมือนเน็ตหลุดวนๆเวียนเวียนแวบไปแวบมา สรุปอย่าโหยหาของเสียอย่าเสียใจกับของเก่า ราศีสิงห์ สัปดาห์นี้หล่อสวยแพงมีคนชมแต่หลังบ้านยังไฟไม่อยู่ งานดีคนเห็นค่าการเงินมีลาภปากแต่ไม่ได้อิ่มใจ ความรักมีคนให้เลือกแต่ไม่รู้จะเลือกใครดีเพราะมันก็งั้นๆก็คนมันเลิศนี่เนาะ สรุปคนอื่นเห็นเราเป็นทองเราเห็นตัวเองเป็นแค่เศษเหล็ก ราศีกัน งานเจอแต่เรื่องจุกจิกเหมือนโดนมดกัดยันวิญญาณ รายได้มีแต่เงินไม่อยู่ในมือ ความรักไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นคนโสดคือเงียบกว่าวัดร้าง สุขภาพก็เริ่มแปลกๆ สรุปก้มหน้าทำงานเหมือนกำเก่าเรียกใช้หนี้ ราศีตุล จะพูดอะไรก็กลายเป็นผิดไปหมดเหมือนคนอื่นตั้งใจเข้าใจผิดให้ได้ การเงินรั่วเหมือนก๊อกพัง ความรักคุยกันทีเหมือนเล่นเดอะซิมส์พูดอะไรก็ไม่เข้าใจกัน สรุปชีวิตต้องนิ่งเพราะรอบตัวกำลังวุ่นวายพินาศราศีพิจิก จะมีข่าวดีแต่มาช้าเหมือนลุงขับ10 ล้อขึ้นเขา การเงินดีเพราะพูดเก่งความรักระยะไกลแต่ใจก็ยังผูกกันอยู่ ส่วนสุขภาพนั้นไหลเริ่มตึงๆเหมือนแบกของที่มองไม่เห็น สรุปได้ดีเพราะปากอย่าเผลอใช้ปากผิดทางก็แล้วกัน ราศีธนู อยู่ดีๆไอเดียก็ปิ๊งเหมือนได้กลิ่นของกินตอนตีสองโปรเจกต์เก่ากลับมาทำเงิน การเงินคือดีแต่แอบไม่ค่อยมีคนรู้ ความรักมีคนต่างถิ่นสะกิดใจ สรุปดวงขึ้นแต่ยังขี้เกียจระวังโอกาสจะผ่านไป ราศีมังกร งานล้นแต่ก็มีคนพาดาวให้ การเงินจ่ายเพื่อคนในบ้านจะบ่นก็ไม่ได้ ความรักไม่มีเวลาให้กันพอจะรักก็หลับคาวิดีโอคอล สรุปอยู่รอดเพราะระบบประคองไม่ใช่ระบบรัก ราศีกุม ชีวิตเหมือนเปิดหลายแท้แล้วหาไม่เจอว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี การเงินยังดีจากงานเสริม แต่รักเก่าจะกลับมาเหมือนไวรัสซอมบี้ สรุปถ้าไม่อยากกลับไปทุกอย่างกดตอบกลับข้อความเก่า ราศีมีน งานเริ่มไปได้ดีเพราะเริ่มคิดอะไรนอกกรอบ การเงินมาแปลกแต่ก็มานะ ความรักคนเข้าหาแบบไม่ได้ขอ สุขภาพเหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ยังทน สรุปยิ้มไว้ถึงใจจะพังเพราะอย่างน้อย หน้าตาก็ยังเหมือนรอด เอาหน้าจะราศีไหนก็ยังต้องมีสติใช้ชีวิตอย่างมีกรอบป้องกัน และมีเกลือทาตูไว้กันพลังลบ โชคดีมีชัยอย่าให้ใครมาดับไฟในใจเรา เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า คลิปนี้แม่นไหม ไม่รู้แต่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนละกันเผื่อแม่นตอนหน้าขอบคุณครับ